ปารน i ี้เด็กก็เป็นกันนะเยอะไปคมปาก์ตีกซะคู่นะก็มันเด็คู่นี่หนึ่งอ เป็นนสเลยอาจจะมี earth, so door, so ่ต <laughs> <Matthew> ่างก็ไดดอแบกขออยู่ค่ะยันป็นกิบฮลุค่ะกิบพลุแมกเพียค่ะกิบพลุเตัวเลวนเมสงกีต่างปเทและฮลุาลืมไปลจะไปจาเป็นผับเตลเบยอยากให้น้ำก็แวกีจน